ค่ะสวัสดีค่ะลิลลี่คนผู้หายมื้อนี้ จะพามาไอ้ เบิ่ง อันหนึ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวตามมาเลยค่ะ
ใช่เด้อบ่ได้รูปรอปานใด
<laughs> ค่ะเพิ่นกำลังสร้างบ้านใหม่เนาะ บ้านก็สร้างเอง เงินทองไม่รั่วไหล
ทำดอกไม้ทุกวัน
อันนี้กระเบื้องบ่
เซรามิก
อ๋อ
ลูกปูนเซรามิก เบื้อง
ค่ะลิลลี่สิพา มาเบิงพวงมาลัยนะคะ เป็นของไอ้ ป้าปัดเนาะค่ะเพิ่น ทำส่งทุกวันทุกวันเนาะค่ะ นี่คือพวงมาลัยที่เราเห็นตามสามแยกสี่แยกเนาะค่ะ สวยมากๆค่ะนี่เป็น กิจกรรมยามว่างนะคะเป็นรายได้เสริมในครอบครัว ไผมันไผขยันก็ได้เนาะค่ะเนาะพวงนี้ สามสิบห้าบาทเนาะค่ะพวงนี้ ค่ะ นี่นี่สิให้เห็นเอ๊ะเจ้าของ ฝีมือพวงมาลัยเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่คือปะปัดนะคะ คน อยู่ซอยเดียวกันกับบ้านลิลลี่นะคะอยู่ทางปากซอย เพิ่นก็เฮ็ดส่งทุกมื้อทุกมื้อเนาะค่ะ เบิ่งให้เบิ่งนำแหน่ อันนี้
อืม
ได้มื้อ จักพวง
แต่มื้อละสองพวงสามพวงนี่แหละ
อ่า ก็ถือว่าเก่งเนาะค่ะเนาะ นี่คือพวงมาลัยที่ เขาใส่ในหน้ารถเด้อค่ะเขาจะจะไปติด ใส่กับดอกไม้เนาะ
ห้อยดอกไม้ใส่เลย
ค่ะแป๊บๆข้าวเดียวเด้นี่ แต่ยังหลีเฮ็ดบ่เป็นเด้อค่ะเด้อ ถ้าจะฝึกก็ยังก็สิพอได้อยู่เนาะ หรือว่าสิบ่ได้ก็ <laughs> คนเฮามีพรสวรรค์บ่คือกันนะคะ เกิดมานี่ถนัดไผถนัดมันเนาะ นี่ตก สามพวงบ่เฮ็ดนี่
อืม
มื้อหนึ่งนะ
อืม
สามพวงเนี่ยก็
มือหนึ่ง สามพวง
ก็เอาแต่แม่เนาะยามว่าง เป็นยามว่างยามว่างจากไร่จากนาจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเพิ่นก็สิมานั่ง ทำพวงมาลัยตรงนี้นะคะ ก็สิได้เดือนหนึ่งหลายอยู่แล้วเนาะ
พอซื้อพอจ่ายนี่แล้ว
<laughs> พอได้ใช้ได้จ่ายเนาะ
อืมพอได้ใช้ได้จ่ายซื้อข้าวต้มขนม
ดีกว่าอยู่เปล่าๆพุ่นน่ะ ค่ะเสียมาเบิ่งแหน่ ค่ะนี่เรานั่งเฮ็ดข้าวเดียว แป๊บเดียวนะคะ ค่ะ พวงนี้ ราคาอยู่ที่สามสิบห้าบาทนะคะ ส่งสามสิบห้าบาทนะคะเนาะ สองพวงนี้ เจ็ดสิบบาท ร้อยสี่สิบ นะคะนี่คือที่เพิ่นทำแต่ละมือเนาะค่ะเนาะ ทำทรงนี่ บางมือ เป็นพันอันพุ่นนะคะ เขามารับอยู่บ้าน มีคนรับไป ส่งอีกที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ สวยมากๆนะคะ ทำแล้วมี รายได้เนาะค่ะ รายได้เสริมในครอบครัว หลังจากที่นายเฮ็ดหน้าเสร็จ นี่คืออีก งานหนึ่งเนาะค่ะ นี่ก็มานั่งนี่มานั่งแป๊บๆเพิ่นก็ได้สำนีแล้วนะคะ ไผขยันไผมันเนาะค่ะเนาะ หนทางทำมาหาเงินมีหลายช่องทางนะคะ เป็นอาชีพสุจริต ตกเดือนหนึ่งหลายร้อยบาทเนาะ
อืมมันก็ได้ร้อยบาทอยู่เนาะเป็นเดือนหนึ่งนะ
อืมตกเดือนหนึ่งนี่
อืม
นี่ก็อยู่เปล่าๆค่ะสำหรับคลิปนี้ กสินสุลงแค่นี้นะคะพามาชม ฝีมือ <laughs> ทำพวงมาลัยเนาะค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการรับชมนะคะ ทุกๆกำลังใจที่มีให้ลิลลี่ในทุกๆวันนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย